สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดประทุมคณาวาสนะครับผม
อ่าฮะ
ที่นี่ก็จะเป็นมีท้าวเวสสุวรรณเหมือนกัน ที่ลักษณะที่พิเศษแตกต่างจากที่ที่อื่น ๆนะครับ
เหรอ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ที่พี่เห็นคือแท่นตรงนี้ขาวๆ
ครับ
แปลกๆดี
ขอเล่า
ครับ
อันนี้นะครับความสำคัญของแท่นนี้คือว่าเมื่อปี 23 นะครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 กับพระราชินีทรงมายกช่อฟ้านี่คือแท่นยกช่อฟ้าครับผม
อ่าฮะ อ๋อเราก็ว่าเอ๊ะทำไมเสามันดูเอียงๆอะไรอย่างนี้ก็คือ
ตอนแรกผมก็งงๆ
ยกช่อฟ้าพระอุโบสถ
ใช่ครับเพราะว่าที่ตรงนั้นก็จะมีพระปรมาภิไธยย่อของรัชกาลที่
อ่าอ่าอ่า
9 อยู่แหม่
อืม
อ๋อด้านบนที่มีคดเหนือคด
ดูมีความรู้จัง
อืม
วันนี้เราก็ได้มาถึงนี่กันแล้วเดี๋ยวเราไป
อ่าแล้วที่ท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงไหน
ด้านนู้นครับ
อยู่ริมน้ำเลย
ริมน้ำเลยครับ
ริมน้ำด้านนั้นครับ
โอเคไปเลยไปเลยไปไป
ไปกัน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับ ที่มีลักษณะที่แตกต่างจากที่อื่น ๆนะครับ ตรงนี้มีที่ลักษณะพิเศษคืออย่างไงบ้างครับพี่
มี3ขาครับผม ตาม
ครับ
พระไตรปิฎกที่ว่า
เอางี้เอางี้
สามองค์
เราว่านิมนต์หลวงพ่อเจ้าวาดมาเลยถามเลยดีกว่าหลวง
ครับ
ใช่เพราะผม
พ่อเห็นหลวงพ่อเดินเดินอยู่แถวนี้
จะขอความรู้จากหลวงพ่อครับ ที่มีท้าวเวสสุวรรณที่ลักษณะที่แตกต่างจากที่อื่นครับผม
เจริญพร พระเวสสุวรรณของวัดปทุมคณาวาสเนี่ย ที่มีลักษณะ ขาสามขา นะ กายสีเขียวเนี่ย แล้วก็ฟัน8ซีก นะซึ่งเป็นลักษณะที่ปรากฏในคัมภีร์พระไตรปิฎก
อ๋อ
แล้วก็ทางคัมภีร์ศาสนาพราหมณ์ นะซึ่งการสร้างเนี่ย อดีตเจ้าวาดวัดปทุมคณาวาสโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูอุดมสมุทรคุณ
ครับผม
ท่านมีความดำริที่จะสร้างและในขณะที่ท่านสร้างอยู่เนี่ย ท่านก็ฝันนิมิต นะเพราะสังเกตว่ามือที่จับกระบองแต่ละที่เนี่ยส่วนใหญ่มือจะซ้อนกันสองมือ
อย่างนี้
แต่ว่าที่นี่หลวงพ่อท่านนิมิตเห็นท่านเลยบอกช่างว่า มือต้องประสานกันแล้วก็กดกระบองลงปฐพี
อุ้มอย่างนี้
กดกระบองลงที่พื้น
อันนี้คือจะไม่เหมือนที่อื่น
จะไม่เหมือนที่อื่นเลย
ครับผมเรื่องขากับมือ
นะเพราะว่าจริงแล้ว ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านมี3ชื่อนะที่ปรากฏในคัมภีร์
ครับ
จะมีชื่อแรกคือชื่อเวสสุวรรณ
อ่าฮะ
ครับผม
นะชื่อที่2ก็คือกุเวน
กูเวน
ครับ
หรือที่เราจะว่าท้าวกุเวน
ครับ
นะชื่อที่3คือไพศพ
อืม
มีหมด3ชื่อ
ครับ
ก็คือท่านจริงๆท่านก็เทียบกับเป็นท้าวจตุโลกบาล
อืม
นะคือท่านอยู่ทั้งหมด4ทิศ
ครับ
นะใน4ทิศเนี่ย ก็ จะมีพระวรกายเนี่ยที่สีแตกต่างกันไปนะจะมีทั้งสีแดงสีดำสีเขียว
ครับ ครับ
แล้วก็สีขาวหรือสีทององค์เดียวกันนะนี่คือลักษณะของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยที่อาตมาศึกษาในพระไตรปิฎกนะ
ครับ ครับ
การที่ พุทธศาสนิกชนจะมาขอศีลขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เราก็ต้องมีความตั้งใจจริง
ครับ
นะและมีสัจจะพูดง่ายๆต้องมีหลักธรรม
ครับ
นะต้องมีหลักธรรมะนะต้องมีหิริโอตตัปปะนะมีความละอายต่อการทำความชั่ว
ครับ
แล้วก็เกรงกลัวผลต่อความชั่วนะให้ทำคุณงามความดีไว้ นะก็คือถ้ายึดตามหลักคำสอนพระพุทธศาสนาก็คือละเว้นความชั่วประกอบคุณงามความดี
ครับ
ครับ
แล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์
อ่าฮะ
ครับ
นะซึ่งองค์ท้าวเวสเนี่ยก็จะคุ้มครองเราเพราะว่าท่านมีหน้าที่ของท่านนะ
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านจะมีหน้าที่ปกป้องรักษาดูแลพระศาสนา
ครับ
นะแล้วก็ดูแลความทุกข์สุขของชาวโลกคือเพราะท่านไปได้ทั้ง3โลก3ภพ
อ่าท่านเหยียบสามโลก
นะ ท่านเหยียบ3โลกไปได้3โลก3ทั้งโลกมนุษย์โลกสวรรค์แล้วก็ในดินแดนนรก
อันนี้คือที่มีสามขานี่คือเป็นกุศโลบายด้วยว่าเหยียบสามโลกใช่ไหมครับ
ใช่ท่านไปได้ทุกโลกเลยนะ
นี่นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสมากๆนะครับ
เจริญผม
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากให้ทุกคน
มาเที่
คือที่วัดนี้เปิดไหว้
ยวนี่กัน
ที่วัดเปิดไหว้ตลอด24ชั่วโมง
โอ้ยตลอด24 ชั่วโมงด้วยนะ
แล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียน
ครับ
ให้โยมได้มา
พร้อม
สักการะบูชา
มาตัวเปล่ามากราบไหว้ได้เลยครับผม
ครับ ครับ
ครับครับกราบ
ครับเจ้าเจริญพร
ครับ
กราบผม
กราบนมัสการครับผม
ขอบคุณมากมากเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับลุงชัยนะครับและที่ใครๆก็รู้จักกันในนามหมอชัย
หมอชัย
แล้วเราก็จะมารู้
นี่คือยังไงหมอชัยทำอะไร
เดี๋ยว <laughs> เรามาเลือกอันนี้กันดีกว่า
อ๋อ
เราจะมารู้ประวัติความเป็นมาในการสร้าง องค์ปู่เวสองค์นี้กันจาก
ทำไมถึงสร้างหันหน้าออกแม่น้ำ
ปาก อ่า
ความหมายแกว่าที่ของแก สร้าง ปู่เวสหรือว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ครับ
กลางคืนอะไรนั่นก็นั่งคุยกับแกกันพวกลูกศิษย์ นั่งคุยกับแกที่อยู่ในห้อง ว่าที่วัดป่าสมุทรเขามีท้าวเวสสุวรรณ เวลาถึงเวลาไล่ทหารอะไรเนี่ย ชาวบ้านก็มาบนกัน
อ๋อ
มากราบไหว้กันนะแล้ว
ไม่ให้โดนทหารว่างั้น
ถ้ามันได้ผลทหารกันว่า อาจารย์เราสร้าง
อืม
ท้าวเวสสุวรรณแกบอกว่าถ้าเราจะสร้างเราต้องสร้างปางสามขาเรียกว่าปางเหยียบสามโลก
อืม
เขาบอกว่า แล้วก็ แกสร้างศาลา80 พรรษาถวายให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสร็จแล้วปี 49แล้ว ผมก็จำไม่ได้แน่ว่าจะสร้างปี 50 หรือว่า 51 แต่ว่าสร้างเสร็จอะ
ครับ
คือ แกสร้างที่หันหน้าออกแม่น้ำเนี่ยคือว่าที่สมุทรสงครามอ่ะ มันมีชาวประมงที่ออกทะเล คือเวลาเรือชาวประมงออกอ่ะมันจะมาลอยเรือว่าย คู่กับท่าน แล้วก็ พอแกสร้างเสร็จแล้วแกล่ามสายสิญจน์เข้าไปที่ในห้องแกนั่งปก
อืม
แล้วก็แกก็สร้างรูป หล่อลอยองค์
ครับ
เป็นสามขา
ครับอ๋อแล้วทุกวันนี้หมดยังครับองค์เล็กอ่ะ
แก หมดแล้วแกสร้างขึ้นมา 6,000 แล้วก็มาเหลืออยู่ประมาณสัก1,000 กว่ามั้ง
อืม
พวกคนกรุงเทพก็มากราบไหว้ก็มาเปลี่ยนกันไปหมดแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่เหรียญ เนี่ย แก ตั้งราคาไม่ได้แพง องค์ละ100เอง
อ๋อตอนนี้ก็ยังมีให้บูชาไหมครับ
มีทั้ง มีอยู่กับผู้ช่วย
ครับ
อืม
ผมก็เป็นคนออกแต่ว่าช่างที่สร้างอ่ะ พอสร้างนี่เสร็จแล้วอ่ะ ไปสร้างที่วัดตะโนดลายปี55ผม
อืม
ที่เหมือนกันเลยมีสามขาเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
ไป เหมือนกันแต่ว่า
อ๋อเมื่อกี้ที่คุณลุงบอกว่าเป็นองค์น้องอะเหรอใช่ไหม
แต่แล้วว่าขาเนี่ย สร้าง ขานี่เขาเลยออกมาตั้ง
ขาจะยาวกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ครับครับครับนั่นออกมา
แต่ว่าลักษณะพุทธศิลป์แบบเดียวกัน
สีแบบเดียวกันเลยป่ะ
สีเดียวกัน
สีแบบเดียวกันแต่ว่า
อ๋อ
เขามีพระแดง พาดห้อย
ครับ
อืม
แต่องค์นี้ก็คนก็มาบนมาขออะไรก็ได้สำเร็จ
ครับ
ก็ได้เหมือนกันก็มีคนมาแก้บนมาอะไรอยู่ตลอด
ครับ คราวนี้ก็มาแก้บนทั้งประทัดทั้งอะไร สารพัดแล้วจะบนกัน
แล้วแต่จะบนกัน
นั่นนะเพราะว่าหลวงพ่อเก่าแกเก่ง
อืม
แกเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสุขวัดสวนหลวง
อ๋อ
อ๋อครับ
แล้วก็ไปเรียนกับพ่อเนื่อง แล้วก็ไปเรียนจาก หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงาม
อืม
นครปฐม
ดังๆงั้นเลยนะครับ
แกเรียกว่าแก พอได้อะแกเรียกว่า
ครบวงจรเลยนะ
ครับ แกนั่นเก่ง
ถ้างั้นก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงชัยมากนะ
ครับผม
ครับครับ
แล้วไม่รู้ว่าคุณลุงมีท้าวเวสอะไรแจกพวกผมบ้างไหม
เฮ้
ต้องขึ้นไปดูนั่นเพราะว่าตอนหลวงพ่ออยู่ลงไปเลยนั่นแต่
อ๋อ
หลวงพ่อท่านน่ะถ้าเรื่องตะกรุด
อ๋อตะกรุดก็มีเหมือนกันนะ
แกจะเก่ง
ไปเลยไป
ไป
เหมือน
ไปแล้วเดี๋ยวไปชมดูหน่อยไหม
ลงไปดู
บุกกุฏิ
อ่าไป
<laughs>
ไป